ขอบคุณครับพี่ก้า
โอ้โห
พี่ก้าอ้ำมั่ง
ป้อนแต่พี่ดาวไม่เห็นป้อนพ่อบ้างเลย ป้อนพ่อบ้างสิครับ
พี่ดาวป้อนพ่อหน่อยสิครับ
คุณดาว
ควาย
ฮะ
พ่อ ควาย
แกพูดอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนี่พ่อนะ
ฉันหมายถึงคุณควาย
อ้าว
ไม่ใช่ฉันหมายถึงควายควายจริงๆอะคุณ
โอ้ พ่อครับพ่อครับ พี่แกคุณดาวคุณเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ก้าเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นครับ
ควายควายจริงด้วย เฮ้ย โอ้โหมันมองหน้าแต่ลงรถเลยเว้ย <coughs> เจ้าของไปไหนเรา เอาหายใจสะอีก ใจเย็นคุยกันดีๆ ไปนู่นเลย
พ่อสู้สู้
ไป อย่าต้องใช้กำลัง ที่คอนโดสายดำนะเว้ย ไปไหม โอเคได้ จะให้ใช้วิธีนี้ใช่ไหม ได้เลย คุณดาวครับ สงสัยต้องใช้ท่าไม่ตายแล้วครับ มา นี่ เร็ว มาเลยมาพอมาปั๊บผมจบอย่างนี้นะคุณดาว มา มาดิ มา เร็ว มา มา คุณดาวครับ ดาว ไม่ฟังผมเลยครับ
แม้ก็คุณสงกรานต์ไปไล่มันแบบนั้นมันจะไปได้ยังไงล่ะคะ
โอ้ยโอ้คุณดาว อันตรายนะครับคุณดาว
ไม่เป็นไรค่ะคุณดูพี่ก้าอยู่ตรงนี้นะคะ
ดาว ดาวมันดุนะ โอเคนะครับคุณดาว
ชำจำพี่ดาวได้ไหม พี่ดาวเองจำได้เปล่า
สู้เป็นแล้วพี่ดาว
ชำ ชำ หืม จำได้แล้วใช่ปะ ช้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ มาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยใครสั่งให้มาอยู่กลางถนนมันอันตรายรู้เปล่า มาเนี่ย มาอยู่ทำไมตรงนี้เนี่ยกลางถนน
อุ้ย
เดี๋ยวรถชนตายทำไงเรา
ดาวสุดยอดเลยลูก
เร็ว
ว้าว ว้าวว้าว
เย้ พี่ดาวสุดยอด
สุดยอดแล้วคุณดาวคุณพูดอะไรกับมันเนี่ยโอ้โหคุณดาวขนาดควายยังเชื่อคุณเลยเนี่ย
แหมขนาดคุณยังเชื่อดาวเลยควายก็ต้องเชื่อสิคะ
ไม่ใช่เลยครับคุณดาว คุณดาวผมเป็นควายแล้วนะครับเนี่ย
ดาวยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะคุณพูดเองนะ
โอ้
พี่ดาวไปเรียนไล่ควายมาจากไหนครับ
พี่ดาวไม่ได้เรียนค่ะพี่ดาวทำบ่อยมาก
ทำบ่อยเหรอครับคุณดาวไปทำที่ไหนครับ
ที่ฟาร์มค่ะ
ฟาร์ม คุณดาวทำฟาร์มม้าไม่ใช่เหรอครับ
ก็ ก่อนที่จะเป็นฟาร์มม้าไงคะเราก็ต้องทำฟาร์มควายมาก่อนจะม้าจะควายก็ไล่เหมือนกันนั่นแหละค่ะ
ครับ
ไม่ต้องถามมากหรอกค่ะ
ควายม้า ควาย
ยิ่งถามมากเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไล่คุณไปเหมือนควาย รีบไปเถอะค่ะพี่ก้าเดี๋ยวควายกลับมาอีกเนี่ยอดเที่ยวกันพอดี ขึ้นรถเร็วๆ
เหรอเกิดมาเพิ่งเคยรู้เนี่ย
BUGABOO อินเตอร์